นี้กับการกลับมาทำกับการกับการกลับมา
ก็คือ ก็ยังทำงานในวงการอยู่ แต่ว่าเราแค่เอ่อมีโฟกัสที่มากขึ้นในเรื่องธุรกิจ แล้วก็การซ้อมแข่งกาแฟ เพราะว่าก็ใกล้ใกล้แข่งแล้วเหมือนกัน ใช่ ช่วงนี้ก็เลยซ้อมหนักมากๆเมื่อคืนก็ซ้อมถึงตีสองอยู่ที่บ้านซ้อมตัวเอง
แฟนทักไหมคะว่าแบบไม่ค่อยได้เห็นหน้าเรา
ก็มีก็มีคนทักครับ แล้วก็มีคนในวงการกาแฟที่แบบเอ้ย เราทำกาแฟด้วยเหรออะไรเพิ่งรู้เพราะว่าเราลงแข่งใช่
แต่นี่เป็นหนังเรื่องแรกของปีโป้ใช่ไหม
หนังเรื่องแรกครับผม
เป็นไงบ้างกับการตัดสินใจมารับหนังเรื่องนี้
ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็บวกกดดัน แต่พอได้เล่นแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุก เพราะว่าเราทำงานกับนักแสดงที่แบบมีความสามารถเนาะทุกคนตั้งใจทำการบ้าน แล้วเราทำการบ้านมาค่อนข้างแบบค่อนข้าง perfect มากๆคิดว่าใช่ก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่าย
ปกติเราเป็นคนกลัวผีไหมพี่โป้
เป็นคน ไม่ได้กลัวครับ แต่ว่าไม่ลบหลู่ใช่ แต่เพราะว่าเป็นคนก็เคยก็เคยเจอตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอมา เออแต่พอมาต้องมาเล่นหนังผีมีแบบว่า ว่าเฮ้ยจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปไป location ทุก location ที่ไปถ่ายครับก็จะยกมือไหว้ขอก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะถ่ายทำใช่
เรามีประสบการณ์ไหมในกองนอกจากผู้กำกับเอง
ประสบการณ์ในในกองเหรอโอ้ยังไม่เจอนะครับใช่
สำหรับเรื่องนี้มันมีความยากยังไงกับพี่โป้ในการแสดง
ความยากสำหรับโป้เหรอครับเพราะว่าหลักๆคือเรื่อง location อย่างแรก แล้วก็เวลาในการถ่ายทำมันมีน้อยมากๆแล้วก็ถ่ายกระชั้นชิดมากๆคือเราถ่ายกันเนี่ยประมาณคิวคิวคิวน้อยมากๆแล้ววันวันหนึ่งคือไม่มีเบรกเลย เออหล่น
ไม่เป็นไรลูก
ต้องไปไว้ไหน อ่าก็ไม่มีเวลาเบรกเลยครับผมก็คือถ้าสมมติจะเบรกเที่ยงเบรกกินข้าวอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็คือเอาข้าวมามากินหน้าเซต แล้วก็ถ่ายต่อเลย ใช่
ฉากหลอนนี่น่ากลัวแบบ
ฉากอะไรนะครับ
ฉากหลอนนี่น่า
ฉากหลอนน่ากลัวไหมก็หลอนอยู่นะครับ เพราะว่าด้วยด้วยแบบเออเขาเรียกว่าอะไร ambience หลายๆอย่างแล้วก็เอฟเฟกต์ด้วยรู้สึกน่ากลัวอยู่ครับ
ทำไมตอนนี้ บอกว่า ทำกาแฟ
ครับ
จริงจัง
จริงจังครับ อยากได้แชมป์โลกครับ ใช่แต่ก่อนไปแชมป์โลกต้องแชมป์ประเทศไทยก่อน
ตอนนี้ก็ไปถึงขั้นไหนแล้ว
กับการฝึกฝนของเรา
การฝึกฝนเหรอครับก็ ก็ไปค่อนข้างเยอะแล้วครับซ้อมมาเยอะมาก ใช่ก็รอแข่งเดียวแล้วครับ
ทำไมเรามีโกแบบชนิดที่แบบว่าจะต้องเป็นแชมป์บาริสต้าแชมป์บาริสต้า
คือคนชอบพูดว่าเราเวลาเราทำอะไรแบบสมมติเราเรามีอาชีพนักแสดงด้วยนักธุรกิจด้วย แล้วพอจะมาทำกาแฟจะไปแข่งกาแฟเขาก็ไม่เชื่อว่าเราจะทำได้จริงๆหรอเราจะว่างหรอ เรารู้สึกว่าเราอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราจริงจังเราตั้งใจทำอะไรอ่ะเราทำได้แน่นอน
มีได้ทดลองแข่งบ้างหรือยังฮะหรือยังไม่ได้ลงยังไม่ได้
ไม่ครับว่าจะแข่งรายการใหญ่
รายการอย่างเดียว
ใช่
คือเขาไม่ได้มีแบบว่าทัวร์นาเมนต์ว่าครั้งนี้ครั้งสองครั้งสาม
ไม่ครับแข่งรายการใหญ่
ส่วนที่ส่วนที่เราจะเข้าแข่งมันเป็นประเภทไหนยังไง
เออเป็นการแข่ง brewer ครับเป็นการแข่ง drip กาแฟ เป็นกาแฟฟิลเตอร์คือคุณจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลย ใช่ขอให้ชงออกมา consistency แล้วก็ออกมาอร่อยตามคำท้า
อย่างการเรียนเราไปเรียนที่ไหนอะไรยังไงหา ที่เรียนได้ยังไง
โอ้เรียนเยอะมากครับเรียนเยอะมากแล้วก็ปรึกษาอาจารย์พี่หลายๆคนเยอะมาก ก็เลยซ้อมดึกมากซ้อมเสร็จค่อนข้างเลยก็ซ้อมด้วยชิมด้วยทำด้วยทั้งวัน
นี่เรารู้หมดแล้วสิว่ากาแฟมีอะไรประเภทไหนเป็น
ก็ประมาณหนึ่งครับ
ถ้าถามว่าทุกวันนี้เราเอาอันนี้เป็นหลัก
ตอนนี้ shift focus มาอยู่ที่การแข่งกาแฟก่อนครับก็ก็มีเอ่อ ซีรีส์ที่รับเล่นกันไว้อยู่เหมือนกันแต่ว่าบอกเขาว่าขอแข่งเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเล่น
และ
จริงจังมากเลยนะ
เออแล้วถ้าเกิดเราเป็นผู้ชนะเลิศขึ้นมาแล้วกลายเป็นแชมป์โลกที่แบบเออไปทางนู้นเลยไหมหรือยังไง
ไปทางนู้นเลยมา
ก็ต้องเวทแหละครับพูดยาก
แต่ก็ยังยืนยันว่ายังจะแบบยังอยู่ในวงการ
ก็เลยก็ทำทุกอย่างให้ได้ครับทั้งแบบออกกำลังกายที่เราชอบทำธุรกิจทำงานวงการบันเทิงทำกาแฟคือจะเอาให้หมดครับ ถึงแม้จะไม่ได้นอนก็เถอะครับ
วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมงนะของเรา
นี่ก็
วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าทุกคนนี่แหละครับแต่ว่าใช้ให้เยอะที่สุดครับ
ตอนนี้เธอจะอยู่กับกาแฟ
อยู่กับกาแฟครับ
ธุรกิจที่ร้านเป็นไงบ้าง
ดีครับเรื่อยๆครับผมใช่ไม่มีปัญหาอะไร
แบบถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์ขึ้นมานี่คือที่ร้านเราก็จะดังเลยนะ
ก็จะวุ่นวายมากขึ้นครับก็จะเหนื่อยกว่าเดิมครับ
คือ จริงๆแล้วมีใครเพื่อนในวงการที่แบบว่าเออรู้เรื่องพวกนี้ที่แบบว่าเออไปมีเพื่อนกันที่แบบทำกาแฟหรือเกี่ยวกับกาแฟด้วยกันี
ม พี่แบงค์ครับพี่แบงค์ทิติพี่แบงค์ฮอร์โมนที่เล่นด้วยกันเออเขาก็เปิดร้านอยู่ที่ขอนแก่นเหมือนกันใช่แต่ว่าตอนนี้เขาไปเรียนภาษาเพิ่ม
เขาจะไปแข่งกับเราไหมแบงค์
เขาบอกตอนแรกเขาคุยกันว่าจะลงแข่งปีนี้แต่เขาบอกเขายังไม่พร้อมเขาทำไม่ทันก็เลยถามว่าปีหน้าล่ะเขาบอกเดี๋ยวดูอีกรอบนึง
ตัวปีโป้เองอะตอนนี้มีความพร้อมขนาดไหนแล้วแบบที่เราเรียนมาแล้วจะลงแข่ง
มีความพร้อมขนาดไหนพูดยากมากเลยครับไม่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 รู้จะตอบไงดีว่าเต็มสิบนี้ได้เท่าไหร่แต่ว่าเราเชื่อว่าเราพร้อมก็พอ
แต่ว่าเราก็คือตั้งความเป็นของไทยอย่างเดียวถูกไหม
ยังไงก็ต้องแชมป์ประเทศไทยอย่างเดียวครับแล้วก็เพื่อที่ไปแข่งเวที World Stage
จะเริ่มแข่งเดือนไหนยังไง
แข่งเดือนเจ็ดครับผม
ไม่กี่เดือนแล้วใกล้ถึงแล้ว
อีกไม่กี่เดือนใช่ครับอีกไม่กี่เดือนแล้วจริงๆ
กาแฟหมดไปกี่กระสอบ
โอ้หมดไปเยอะมากเสียเงินกับการซื้ออุปกรณ์กาแฟก็เยอะเหมือนกันครับ
ที่เดียวคือเราทุ่มจริงๆเลยนะ
ทุ่มครับไม่ได้รับสปอนเซอร์เลยทำเองหมดเลย
เป็นเพราะใจใช่ไหมใจเรารัก
ด้วยครับ เหนื่อยมากแต่ก็สู้ครับ
ขอให้ชนะค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค
ได้ครับขอบคุณครับ
พี่จะรอเยอะพี่จะรอ